ครับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวงานเลี่ยมพระกรอบทองแกะลายนะครับผม ตัวกรอบก็จะ อันนี้ไม่ได้ประซุ้มนะครับ ก็จะแกะเป็นลายแข้งสิงธรรมดาทั่วไปนะฮะ ที่เราเห็นนะฮะ ข้างๆเป็นลายแข้งสิงอย่างนี้นะฮะ ข้างๆลายเป็นมะลิเลื้อยแล้วก็ ลายแพทเทิร์นเดิมนะครับทั่วไปจุนสาย เส้นเส้นตัดเส้น ประมาณนี้ แต่ส่วนองค์พระเนี่ยจะเป็นพระแก้วมรกตนะครับผม รู้สึกจะเป็นรุ่นเทิดพระเกียรตินะฮะ มหาพุทธาภิเษกนะฮะณวัด พระศรีรัตนศาสดารามนะครับ เมื่อวันที่ วันเสาร์5นะฮะที่26 เมษายน 2540 นะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวองค์พระแก้วมรกตเนี่ยเป็นเนื้ออะไรนะฮะ เห็นสีน่าจะไม่แน่ใจว่าใช่เนื้อทองแดงหรือเปล่า โอเคครับ ก็คร่าวๆก็ ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนิ่ง ภาพนิ่งน่าจะเห็นตัวกรอบสีกรอบที่ชัดเจนกว่านี้ แล้วก็ ตัวองค์พระที่ชัดเจนกว่านี้นะครับผม โอเคครับ ก็ถ้าใครสนใจดูภาพเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ส่วน LINE แอดกับเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้บนคลิปเลยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ